สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศรินทร์ พรหมเกิด สาขาการเงินปีหนึ่ง วันนี้จะมาตอบคำถาม ข้อที่หนึ่ง ปัจจุบันองค์กรต่างๆ มีการนำระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้ในการดำเนินงาน จงยกตัวอย่างองค์กรที่มีการประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีสารสนเทศมาสององค์กร พร้อมบอกเว็บไซต์ประกอบนำเสนอ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่า ทรู แพ็กเกจคอนเวอร์เจนซ์ กลุ่มทรูสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้า ด้วยการนำเสนอแพ็กเกจคอนเวอร์เจนซ์ที่โดดเด่นและน่าดึงดูด โดยเป็นการผสมผสานผลิตภัณฑ์ต่างๆ ภายในกลุ่มทรูไว้เข้าด้วยกันเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของลูกค้าตรงจุด ราคาที่คุ้มค่า และหลากหลายของกลุ่มทั้งแคมเปญ ทรู สมาร์ท ช้อยส์ และ ทรู ซูเปอร์สปีดไฟเบอร์ มอบความคุ้มค่าด้วยผนวกบริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตแบบไฟเบอร์จาก ทรู ออนไลน์ ช่องรายการคุณภาพจาก ทรูวิชั่นส์ บริการเสียงจาก Data จาก ทรูมูฟ เอช และบริการโทรศัพท์พื้นบ้านพื้นฐานได้อย่างลงตัว โดยผู้บริโภคสามารถเลือกสมัครใช้ผู้บริการต่างๆ หรือซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ ทั้งนี้แคมเปญคอนเวอร์เจนซ์ของกลุ่มทรูได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคต่อเนื่อง เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มฐานลูกค้าและความผูกพันของลูกค้าต่อสินค้าและบริบริการภายใต้กลุ่มทรู โดยกลุ่มทรูเชื่อมั่นว่าคอนเวอร์เจนซ์คือยุทธศาสตร์สำคัญในการสร้างความเจริญเติบโตยั่งยืนให้กับผลิตภัณฑ์และบริบริการของกลุ่มลูกค้า กลุ่มทรูมุ่งมั่นให้บริการสื่อคมนาคมประสิทธิภาพสูงสุด โดยมุ่งเน้นการให้บริการโดยเครือข่ายคุณภาพสูงสุดและครอบคลุมทั่วประเทศ ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมอบความคุ้มค่าให้แก่ผู้บริโภค การเชื่อมโยงทุกบริภายในกลุ่มทรูและอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์มีสายและไร้สาย ด้านเสียงและคอนเทนต์คุณภาพทั้งประเทศและภายในประเทศ ยุทธศาสตร์คอนเวอร์เจนซ์พร้อมพัฒนาโซลูชันหลากหลาย โดยเฉพาะดิจิทัลโซลูชันเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ตรงใจลูกค้าได้อย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้ที่ทำให้กลุ่มทรูแตกต่างจากผู้บริโภครายอื่น มีส่วนสำคัญเพิ่มแบ่งตลาดรักษาฐานลูกค้าและเพิ่มความผูกพันของลูกค้าต่อสินค้าบริโภคภายใต้กลุ่มทรูได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้การมุ่งพัฒนาคุณภาพ ให้บริโภคอย่างต่อเนื่องและการทำตลาดเฉพาะในแต่ละพื้นที่และกลุ่มลูกค้าช่วยให้กลุ่มทรูเข้าถึงและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้กลุ่มกลุ่มทรูเจริญเติบโตแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง การจำหน่ายและช่องทางการจัดจำหน่ายเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าบุคคลทรูได้เปิดศูนย์บริการในเขตกรุงเทพมหานคร รวมทั้งต่างจังหวัดและในศูนย์มีเจ้าหน้าที่พร้อมให้คำแนะนำ ในแห่งเดียวเกี่ยวกับบริโภคสื่อสาร ทั้งแบบมีสายและไร้สาย เพ เพทีวี เครือข่ายโทรศัพท์และอุปกรณ์เสริม และอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆ รวมทั้งโมเด็มซึ่งในศูนย์บริการใหญ่จะให้บริการอินเทอร์เน็ตด้วยจากนี้ กลุ่มทรูยังจำหน่ายสินค้าและบริการผ่านตัวแทนตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศที่เป็นร้านค้าหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายตัวแทนอิสระซึ่งได้รับค่าตอบแทนจากค่าคอมมิชชั่น ข้อ สอง นวัตกรรม ธปท.บริการพร้อมเพย์ดีอย่างไร ให้ทุกคนต้องลงทะเบียนหรือไม่ การพร้อมเพย์ชื่อเดิมเรียกว่า เอนี่ ไอ ดี เป็นทางเลือกให้การบริการรับโอนเงินระหว่างแบบใหม่ โดยไม่ต้องใช้ชื่อบัญชีของธนาคาร ใช้แค่เพียงหมายเลขโทรศัพท์หรือเลขประจำตัวประชาชนก็สามารถโอนผ่านได้ มีความสะดวกสบายและให้บริการผ่านช่องทางก็คือธนาคาร หรือตู้ เอ ที เอ็ม ทั้งนี้การบริการพร้อมเพย์ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาการพื้นฐานของการชำระของ ประเทศไทยพร้อมเพย์เป็นบริการทางเลือกให้ประชาชนโดยทุกคนไม่จำเป็นต้องมาลงทะเบียนโอนเงินบ่อยๆ ควรมาลงทะเบียนใช้พร้อมเพย์เพราะเราจะได้ผลประโยชน์ค่าธรรมเนียมที่ถูกลง ในระยะแรก เพื่อให้ลง เพื่อให้บริการรับเงินโอนระหว่างคนมีค่าธรรมเนียม มูลค่าการโอนเงินไม่เกิน ห้าพัน บาท จะฟรีค่าธรรมเนียม มากกว่า ห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท ค่าธรรมเนียมไม่เกิน สอง บาท มากกว่า สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ค่าธรรมเนียมไม่เกิน ห้า บาท มากกว่า หนึ่งแสน หรือวงเงินสูงสุด ค่าธรรมเนียมไม่เกิน สิบ บาท ข้อ สอง หากนักศึกษาต้องการจัดหาคอมพิวเตอร์สำหรับใช้งานเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน ควรมีรายละเอียดสเปคของเครื่องคอมอะไรบ้าง นำเสนอโดยละเอียดเกี่ยวกับส่วนประกอบและอุปกรณ์ภายในของคอมพิวเตอร์พร้อมบอกคุณสมบัติและจุดเด่น การวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน ควรมีรายละเอียดสเปคคอม อะไรบ้าง เปิดใช้ได้หลายๆแอปพลิเคชัน สามารถจัด ซี เอ ดี การวิเคราะห์ข้อมูล สามารถบรรจุข้อมูลได้มากและมีประสิทธิภาพ ประมวลผลทางการเงินได้ดีและทนต่อการใช้งานหนักๆ ตั้งแต่การวางแผน ดำเนินงาน และการควบคุมทางการเงิน เพื่อให้การจัดการทางการเงินเกิดประโยชน์ประสิทธิภาพสูงสุด สเปคของ MacBook Pro รุ่น สิบหก นิ้ว มีหน้าจอ สิบหก นิ้ว ซี พี ยู Core ไอ เก้า และ ไอ เจ็ด จี พี ยู M เอ เอ็ม ดี Radeon Pro เอ็ม ห้าพันสามร้อย เอ็ม ห้าพันห้าร้อย เริ่มต้น สี่ กิก อัพได้สูงสุดถึง แปด กิก แรม สิบหก กิก อัพได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิก น้ำหนัก สอง กิโล แบตเตอรี่ หนึ่งร้อย วัตต์ ชิปความปลอดภัย Apple ที สอง ไมโครโฟน สาม ตัว ลำโพง หก ตัว พร้อม วูฟเฟอร์ เอช เอช ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก สูงสุด แปด เทราไบต์ คุณสมบัติ จอภาพแบ็คไลท์ แอล อี ดี ที่ปลอดสารปรอท กระจกภาพปลอดสารอาร์เซนิก ปลอดสาร บี เอช อาร์ ปลอดสาร พี วี ซี ห้า ตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมที่รีไซเคิลในระดับสูง ตรงตามข้อกำหนด ได้มาตรฐานระดับโกหก จุดเด่น จอภาพ สิบหก นิ้ว จัดการข้อมูล เอช เอช ดี ได้ถึง แปด เทราไบต์ กราฟิก เอ เอ็ม ดี เซนเซอร์สูงสุดถึง แปด คอร์ หน่วยความจำสูงสุดถึง หกสิบสี่ กิก ระบบเสียง หก ลำโพง พร้อมไมโครโฟนระดับสตูดิโอ ข้อ สาม การใช้งานซอฟต์แวร์ในปัจจุบันมีทั้งแบบเสียเงินและใช้งานฟรี ดังนั้นจึงนำเสนอตารางเปรียบเทียบใช้งานซอฟต์แวร์สำหรับภายใน ว่ามีซอฟต์แวร์ที่เสียเงินหรือสามารถหาโปรแกรมฟรีมาใช้ทดแทน พร้อมทั้งนำเสนอภาพประกอบรวมทั้งราคาของซอฟต์แวร์ดังกล่าว ซอฟต์แวร์ที่เสียเสียตังค์ ไลท์ Lightword ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อปี ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานได้ฟรีคือ iMovie และอีกซอฟต์แวร์ก็คือ Premiere Pro ซี ซี ทดลอง เจ็ด วัน และต้องจ่ายต่อเดือนประมาณ หกร้อย ถึง เก้าร้อย บาท แล้วแต่แพ็กเกจ ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานได้ฟรีก็คือ OpenShot ขอบคุณค่ะ